สวัสดีทุกคน คุณเคยสงสัยไหมว่า คุณกินยากี่เม็ดต่อวัน คุณกินอาหารแปรรูปกี่มื้อ และมันส่งผลต่อร่างกายของคุณอย่างไร ในประเทศไทย เรามักจะชอบทานอาหารรสเผ็ดหรือหวาน แต่บางครั้ง พฤติกรรมการกินและการใช้ยาที่ไม่ได้รับการควบคุมอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพของเราได้ เช่น ความจำไม่ดีหรือปัญหาที่ร้ายแรงกว่าวันนี้ เราจะมาแบ่งปันมุมมองใหม่ วิธีลดการติดยากินอาหารที่มีส่วนผสมที่คุ้นเคยอย่างเหมาะสม และมีชีวิตที่แข็งแรงขึ้นทุกวัน คุณอยากรู้เคล็ดลับง่ายๆ แต่ได้ผลที่ใครๆ ก็ทำได้หรือเปล่า มาสำรวจกันเลย ดนตรีเปลี่ยนเป็นฉากที่นุ่มนวล ภาพครอบครัวชาวไทยกำลังหัวเราะอย่างมีความสุขกับถาดผัก อ้อ อ้อ คุณทานยาอะไรเป็นประจำหรือเปล่า แสดงความคิดเห็นเพื่อแจ้งให้เราทราบได้เลย
1. ยาและความเสี่ยงต่อสุขภาพ คุณรู้หรือไม่ว่าในประเทศไทย พวกเราหลายคน โดยเฉพาะผู้สูงอายุทานยา 5-10 เม็ดต่อวัน อาจเป็นยาแก้ปวดหัว นอนไม่หลับ หรือปวดท้อง แต่ที่น่าเป็นห่วงคือ ยาบางชนิดหากรับประทานเป็นเวลานานอาจส่งผลเสียต่อความจำและสุขภาพโดยรวมได้ ลองหาคำตอบกัน ก่อนอื่นมียาบรรเทาอาการแพ้หรือรักษาอาการกระเพาะปัสสาวะบีบตัวบ่อย เช่น ยาแก้แพ้ ยาเหล่านี้มีอยู่ทั่วไปใช่ไหม แต่ยาเหล่านี้อาจส่งผลต่อสารในสมองที่เรียกว่าอะเซทิลโคลีน ซึ่งช่วยให้เราจดจำและคิดได้อย่างชัดเจน การใช้เป็นเวลานานจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการสูญเสียความจำ แม้กระทั่งโรคสมองเสื่อม มีใครในครอบครัวของคุณรับประทานยาเหล่านี้บ้างหรือไม่
ต่อมาคือยาคลายเครียด เช่น ยาแก้วิตกกังวล หรือยานอนหลับในประเทศไทย หลายคนหันมาใช้ยาเหล่านี้เพื่อผ่อนคลายหลังจากวันที่วุ่นวาย แต่ยาเหล่านี้ซึ่งเรียกว่าเบนโซไดอะซีพีนสามารถทำให้สมองทำงานช้าลง ทำให้คุณรู้สึกง่วงนอนและเพิ่มความเสี่ยงต่อการสูญเสียความจำ คุณเคยเห็นใครที่รับประทานยานอนหลับแล้วยังคงตื่นขึ้นมาด้วยความเหนื่อยล้าหรือไม่
นอกจากนี้ยังมียาแก้ปวดท้อง เช่น ยาลดกรดในกระเพาะอาหาร ซึ่งมักใช้รักษาอาการกรดไหลย้อนหรืออาการเสียดท้อง ยาเหล่านี้มีประโยชน์ แต่หากใช้เป็นเวลานานเกินไป อาจทำให้การดูดซึมสารอาหารลดลง ส่งผลต่อสมอง และทำให้ความสามารถในการรับรู้ลดลง สุดท้ายนี้ เราไม่สามารถลืมยาแก้ปวดที่มีฤทธิ์แรง เช่น ยาโอปิออยด์ ยาเหล่านี้ช่วยบรรเทาอาการปวดได้ทันที แต่ยังทำให้สมองทำงานช้าลง เพิ่มความเสี่ยงต่อการสูญเสียความทรงจำ และอาจถึงขั้นเสพติดได้
แล้วทำไมสิ่งนี้จึงสำคัญ เพราะในประเทศไทย เราให้ความสำคัญกับผู้อาวุโส เราต้องการให้ปู่ย่าตายายและพ่อแม่ของเรามีความทรงจำที่ดี และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขร่วมกับลูกหลานใช่หรือไม่ แต่ถ้ายาเสพติดกำลังทำลายความทรงจำของพวกเขาอย่างเงียบๆเราต้องดำเนินการทันที ตอนนี้มาพูดถึงวิธีแก้ปัญหาที่เรียบง่ายแต่ได้ผลดีกว่า นั่นคือ โภชนาการ คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าในประเทศไทย เราโชคดีที่มีวัตถุดิบสดใหม่ ไม่ว่าจะเป็นผักโขม มะระ ปลาแม่น้ำ และผลไม้เมืองร้อน แต่บางครั้งเรากลับเลือกอาหารแปรรูป เช่น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ไส้กรอก หรือเค้กขนมขบเคี้ยว อาหารเหล่านี้ไม่เพียงแต่ขาดสารอาหารเท่านั้น แต่ยังเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรัง ทำให้เราต้องพึ่งพายาอีกด้วย
อาหารสดที่ผ่านการแปรรูปน้อยเป็นกุญแจสำคัญของสุขภาพที่ดี ตัวอย่างเช่น ข้าวกล้องซึ่งเป็นอาหารยอดนิยมในไทยอุดมไปด้วยวิตามินบีและไฟเบอร์ซึ่งช่วยให้สมองทำงานได้ดีกว่าข้าวขาว ผักใบเขียว เช่น ผักโขมน้ำหรือผักกาดคะน้ามีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องเซลล์สมองไม่ให้ถูกทำลาย ปลานึ่ง โดยเฉพาะปลาน้ำจืดอุดมไปด้วยโอเมก้า 3 ซึ่งช่วยเพิ่มความจำและลดการอักเสบในร่างกาย
ในทางกลับกัน อาหารแปรรูป เช่น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หรืออาหารทอดมีน้ำตาล และไขมันไม่ดีแอบแฝงอยู่ อาหารเหล่านี้จะเพิ่มการอักเสบในร่างกาย ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้า มีสมาธิสั้น และทำให้คุณเสี่ยงต่อโรคต่างๆ เช่น โรคเบาหวาน และความดันโลหิตสูง โรคเหล่านี้ส่งผลให้คุณต้องทานยาเพิ่มขึ้น และเกิดวงจรอุบาท ทำไมโภชนาการจึงมีความสำคัญ เพราะไม่เพียงแต่บำรุงร่างกายเท่านั้น แต่ยังช่วยลดการพึ่งพายาได้อีกด้วย อาหารไทยแบบดั้งเดิมซึ่งประกอบด้วยส้มตำ ต้มปลาเปรี้ยว และผลไม้สด อาจเป็นยาจากธรรมชาติที่ดีที่สุดสำหรับคุณ คุณเต็มใจที่จะลองเปลี่ยนแปลงอาหารประจำวันของคุณบ้างหรือไม่ แล้วคุณจะลดการพึ่งพายาและใช้ชีวิตให้มีสุขภาพดีขึ้นได้อย่างไร ไม่ต้องกังวล เราจะแนะนำคุณทีละขั้นตอน ง่ายสำหรับทุกคน ตั้งแต่เด็กไปจนถึงผู้สูงอายุ ขั้นตอนที่ 1 ตรวจสอบรายการยาของคุณ นั่งลงกับแพทย์หรือเภสัชกรของคุณ นำรายการยาที่คุณกำลังรับประทานทั้งหมด รวมถึงยาที่ซื้อเองจากร้านขายยามาด้วย ถามพวกเขาว่า มีอะไรที่ฉันสามารถลดหรือหยุดรับประทานได้บ้าง ตัวอย่างเช่น หากคุณรับประทานยาแก้ปวดท้อง ให้ถามว่าการเปลี่ยนแปลงอาหารอาจช่วยลดปริมาณยาได้หรือไม่ในประเทศไทย แพทย์ประจำครอบครัวเป็นมิตรและคอยช่วยเหลือคุณเสมอ จุดตรวจสอบหลังจากนัดหมาย คุณควรมีรายการยาที่กระชับ พร้อมคำอธิบายที่ชัดเจนเกี่ยวกับวิธีลดปริมาณยา
ขั้นตอนที่ 2 สร้างอาหารเพื่อสุขภาพ เพื่อใช้ชีวิตให้มีสุขภาพดีขึ้น ลองเปลี่ยนอาหารแปรรูปหนึ่งมื้อต่อสัปดาห์ด้วยอาหารปรุงเองที่บ้าน โดยใช้วัตถุดิบไทยสดใหม่ที่คุ้นเคย ตัวอย่างเช่น แทนที่จะกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่มีไขมันสูงสารเติมแต่ง ทำส้มตำจานหนึ่งกับผักสด กุ้งแห้ง และพริกขี้หนู หรือแทนที่จะดื่มโซดาที่มีน้ำตาล ลองดื่มน้ำมะพร้าวสดชื่นจากตลาดใกล้บ้านของคุณ การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเล็กน้อยเหล่านี้จะช่วยให้ร่างกายของคุณดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้น ลดอาการท้องอืดและเพิ่มพลังงาน
วิธีทำไปที่ตลาดและเลือกส่วนผสมที่มีส่วนผสมเพียงอย่างเดียว เช่น ผักบุ้งทะเล ปลาแม่น้ำ ข้าวกล้อง หรือมะม่วงสุก หลีกเลี่ยงอาหารบรรจุหีบห่อที่มีรายการส่วนผสมยาวเหยียด หรือสารเติมแต่ง เช่น น้ำตาลที่ซ่อนอยู่ มีชื่อเรียกต่างๆกันถึง 65 ชื่อ ตัวอย่างเช่น คุณสามารถทำซุปปลาเปรี้ยวกับมะเขือเทศ สับปะรด และใบสะระแหน่ หรือผัดผักบุ้งทะเลกับกระเทียม อาหารเหล่านี้ไม่เพียงแต่จะอร่อยเท่านั้น แต่ยังอุดมไปด้วยวิตามิน ช่วยให้จิตใจแจ่มใสและร่างกายเบาสบาย หากคุณยุ่ง ให้เตรียมส่วนผสมในวันหยุดสุดสัปดาห์สำหรับทำอาหารอย่างรวดเร็วในระหว่างสัปดาห์
ทำไมจึงได้ผล อาหารสดมีไฟเบอร์โอเมก้า 3 และสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งช่วยลดการอักเสบ ปรับปรุงการย่อยอาหารและเพิ่มความจำ อาหารแปรรูปกลับเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรัง และทำให้คุณต้องพึ่งยาข้อกำหนด ทำอาหารเองอย่างน้อย 1 มื้อต่อสัปดาห์ ค่อยๆเพิ่มเป็น 2-3 มื้อจุดตรวจ หลังจาก 1 เดือน คุณควรจะรู้สึกอึดอัดน้อยลง นอนหลับได้ดีขึ้น และรู้สึกสดชื่นขึ้น คุณเคยลองทำอาหารไทยจานโปรดของคุณหรือยัง แชร์ความคิดเห็นของคุณได้เลย
ขั้นตอนที่ 3 เพิ่มนิสัยที่ดีต่อสุขภาพ หากต้องการมีสุขภาพที่ดีและลดการพึ่งยา ให้ลองเพิ่มนิสัยที่ผ่อนคลายแบบไทย เช่น การทำสมาธิหรือออกกำลังกายเบาๆ กิจกรรมเหล่านี้ไม่เพียงช่วยให้คุณผ่อนคลาย แต่ยังช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้น เพิ่มความจำ และลดความต้องการยาคลายเครียดอีกด้วย มาดูกันว่าทำอย่างไร
ทำสมาธิ 5 นาทีทุกเช้าในประเทศไทย การทำสมาธิเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม มักพบได้ในวัดหรือในช่วงเวลาที่เงียบสงบที่บ้าน เพียงแค่นั่งสบายๆบนเก้าอี้หรือเสื่อปิดตา และเพ่งสมาธิไปที่การหายใจ หายใจเข้าช้าๆ นับถึง 4 แล้วหายใจออกให้เท่ากับ 4 ถ้าจิตใจของคุณล่องลอย ให้ค่อยๆดึงกลับมาสู่การหายใจ ทำเช่นนี้เป็นเวลา 5 นาทีทุกเช้า แล้วคุณจะพบว่าจิตใจของคุณปลอดโปร่ง ความเครียดของคุณลดลง และคุณจะนอนหลับได้ดีขึ้น เหตุใดจึงได้ผล การทำสมาธิช่วยลดฮอร์โมนความเครียดคอร์ติซอล ปกป้องสมอง และปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับ
เดินเล่นเบาๆ ลองเดินเล่นในสวนสาธารณะใกล้วัด หรือละแวกบ้านของคุณเป็นเวลา 15-20 นาที ในประเทศไทย สถานที่อย่างสวนลุมพินีในกรุงเทพ หรือวัดที่เงียบสงบในเชียงใหม่เป็นจุดหมายปลายทางที่ยอดเยี่ยม เดินด้วยความเร็วปานกลาง สูดอากาศบริสุทธิ์ และมองดูต้นไม้ เหตุใดจึงสำคัญ การเดินช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือด ช่วยให้สมองได้รับออกซิเจนเพียงพอ ปรับปรุงอารมณ์ และลดความเหนื่อยล้า
เงื่อนไขในการปฏิบัติ ลองนั่งสมาธิหรือเดินอย่างน้อย 3 ครั้งต่อสัปดาห์ คุณสามารถทำทั้งสองอย่างพร้อมกันได้ นั่งสมาธิตอนเช้าและเดินตอนบ่าย จุดตรวจหลังจาก 2 สัปดาห์ คุณจะพบว่าตัวเองนอนหลับได้ดีขึ้น ต้องใช้ตัวช่วยในการนอนหลับน้อยลง และรู้สึกสดชื่นขึ้น คุณเคยลองทำสมาธิหรือเดินมาก่อนหรือไม่ แบ่งปันความรู้สึกของคุณในช่องแสดงความคิดเห็น ขั้นตอนที่ 4 ติดตามความคืบหน้าของคุณ จดบันทึกสุขภาพ จดบันทึกความรู้สึกของคุณในแต่ละสัปดาห์ เช่น ความจำของคุณดีขึ้นหรือไม่ ร่างกายรู้สึกเบาสบายขึ้นหรือไม่ หากมีความคืบหน้าให้แบ่งปันกับแพทย์เพื่อปรับยาต่อไป จุดตรวจหลังจาก 3 เดือน คุณควรพบว่าคุณใช้ยาน้อยลงและสุขภาพโดยรวมดีขึ้น ขั้นตอนเหล่านี้ไม่ยากใช่ไหม เราไม่จำเป็นต้องเลิกสูบบุหรี่ทั้งหมดในครั้งเดียว แต่เราต้องเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเล็กน้อย ทีละขั้นตอนเพื่อให้ร่างกายรักษาตัวเอง คุณพร้อมที่จะเริ่มหรือยัง แบ่งปันความคิดของคุณได้ในช่องแสดงความคิดเห็น
เพื่อนที่รัก วันนี้เราได้สำรวจวิถีชีวิตที่สุขภาพดีขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งยามากเกินไป เพียงแค่เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเล็กน้อย เช่น เลือกอาหารสด ปรึกษาแพทย์เพื่อลดปริมาณยา และเพิ่มนิสัยที่ดีต่อสุขภาพ เช่น การทำสมาธิหรือการเดิน คุณก็สามารถเพิ่มความจำ เสริมสร้างสุขภาพ และใช้ชีวิตกับครอบครัวได้อย่างมีความสุข
สุขภาพเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุด และในประเทศไทย เรามีทุกสิ่งให้ดูแล ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบสดใหม่ในตลาด ไปจนถึงจิตวิญญาณแห่งความหวังของชุมชน คุณจะเริ่มต้นจากตรงไหนดี บางทีอาจเป็นส้มตำโฮมเมด หรือพูดคุยกับแพทย์ของคุณ ลองทำวันนี้แล้วคุณจะรู้สึกถึงความแตกต่าง
หากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ โปรดกดไลค์ แชร์ให้เพื่อนของคุณ และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อไม่ให้พลาดเคล็ดลับสุขภาพที่น่าสนใจอื่นๆ และอย่าลืมแสดงความคิดเห็นด้วย คุณอยากเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อให้มีชีวิตที่สุขภาพดีขึ้นบ้าง เราอยากฟังเรื่องราวของคุณ เพลงประกอบที่สนุกสนาน รูปภาพวัดไทยที่ส่องแสงในยามพระอาทิตย์ตกดิน พร้อมข้อความว่า มีชีวิตที่แข็งแรงทุกวัน